หนึ่งคืนสุดท้าย number ที่200จาก
สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับ วันนี้แมกกาบี้มาหน้างานล่วงหน้านะครับ ก่อนกำหนดนะครับ น้องต้นข้าวมาร้องเพลงในวันพรุ่งนี้นะครับ 10 สิงหาคมนะครับ วันนี้วันที่ 9 สิงหาคม เราจะพา FC มาดูหน้างานล่วงหน้า 1 วันนะครับทุกท่านไป ไปทุกคนครับเดินไปครับ จะเป็นทางเข้ามานะฮะ ครับ อันนี้ก็เป็นตลาดนะครับ ซุ้มข้างหน้าอยู่ตรงข้างหน้าเนาะ สักครู่นะทุกคน พึบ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  อ๋อผมเจอเวทีแล้ว เวทีที่น้องจะร้องพรุ่งนี้นะ แต่ตรงนี้เป็นตลาดนะครับ ตรงนี้โซนตลาด ตลาดนะฮะ สถานที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ครับ <laughs> ผมบอกเลยครับถ้าเกิดน้องต้นข้าวมาจัดงานวันเกิดนะ แนะนำให้มาอบจ.กาญจนบุรีจบๆครับ ผมพูดเรื่องจริงเลย นะครับเนี่ยมาใช้สถานที่ได้เลยเนี่ยสวยมากวิวภูเขาสวยมากนะฮะ
โอ้ร้านค้าเพียบ
ใช่ไหม FC เห็นด้วยไหมครับถ้างานวันเกิดน้องต้นข้าวเนี่ยมาจัดที่อบจ.กาญจนบุรีเนี่ยสุดยอดแล้ว นี่เขามีโดมด้วยนะฮะมีเต็นท์ขนาดใหญ่โดมใหญ่นะฮะ ไม่ต้องกลัวฝนนะฮะ โอ้ผลไม้เยอะมากเลยนะครับทุกคน ผลไม้ของขายของตลาดนะครับ
คนเข้ามาอย่างน้อยก็ทีผม
สุดยอดแล้วทุกคน เดี๋ยวจะพาไปตรงจุดเวทีนะอยู่ตรงข้างหน้าเรานี่แหละ อันนี้น้ำมะพร้าวนะครับน้ำมะพร้าว
ให้พี่มา
อ๋อมีพิซซ่าด้วยมีพิซซ่าด้วย กลางคืนคนน่าจะเยอะกว่านี้ครับอันนี้ยังหัววันอยู่นะครับ ให้ผมมาดังนั้นแหละครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่2แล้ว งานมีทั้งหมด
อ่ะ กี่วันครับ
4 วันค่ะถึงวัน
วันนี้วันที่สอง
นี้วันที่2แล้วค่ะ
โอเคพรุ่งนี้น้องต้นข้าวมาเนาะ
ใช่ค่ะ
เวทีอยู่ตรงไหนครับ
เวทีอยู่ด้านนี้เลยค่ะ
โอเคใช่เลยอยู่ด้านหลังเอง
ค่ะ
เออ
ด้านนี้จะเป็นโซนโอท็อปทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วคืนนี้มีนักร้องมาร้องไหมครับ
มีค่ะ
ใครเอ่ย ใครมาร้องเอ่ย ชื่อวงอะไร
เลนิสลา
เม
เลนี้
เลนิสลา
เลอลิสลาเลไหน
เลนิสลา
คือว่าขนาดกับพรุ่งนี้ต้นข้าวกับวันสุดท้ายแบบว่ารำวงย้อนยุคอะค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
วันสุดท้ายมานะคะรำวงย้อนยุค
ใช่ผู้ชายผู้หญิงคู่กันไหม
ใช่ค่ะ
เอ้ยอันนี้เขาดังดังอยู่นะเนี่ย โอเควงนี้รู้จัก อ่า
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมหอมนะเนี่ย
ขอบคุณมากที่แวะมานะคะ
อ๋อโอเควันที่9เลนิสลา
ใช่
โอเคแล้วพรุ่งนี้ต้นข้าวเฮ้ยปางทิพย์มาวันที่10อ่ะ
มาพร้อมกันกับ
โอ้โห
ต้นข้าว
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะมาเดียวกัน
อ้าวอ๋อน้องต้นข้าวขึ้นก่อนเนาะ เออน้องต้นข้าวขึ้นก่อนแล้วก็ปางทิพย์อุ้ยน่าสนใจทุกคนปางทิพย์ขึ้นต่อน้องต้นข้าว เออดีดีดี นะครับน้องปางอ่ะคุณปางทิพย์นะครับนักร้องชื่อดัง นะครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้พรุ่งนี้อลังการนะครับ แต่วันนี้มาดูบรรยากาศ ทั่วๆไปก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวพา FC ไปเวทีเลยแล้วกัน นะครับ นี่นะครับเวทีอยู่นี่นะครับ อันนี้ผมมางานล่วงหน้าก่อนนะครับ เสร็จจากตรงนี้ ผมก็จะไปถนนคนเดินสกายวอล์กนะครับ แต่พรุ่งนี้ น้องต้นข้าวแล้วก็ปางทิพย์นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ มันก็จะมีเก้าอี้2ชั้นเหรอ โอเค อันนี้เป็นเก้าอี้ชั้นแรกนะแล้วก็มีของซาวมีกล้องนะครับ แล้วตรงนี้เป็นเก้าอี้อยู่ข้างในอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ ฝนไม่ต้องกลัวครับมีโดมครับ ต่อไปเราไปอยู่ตรงหน้าเวทีเลยครับ หน้าเวที โอ้ป้ายเอาขึ้นโชว์แล้วนะครับตรงนี้เป็นกล้องใหญ่เขานะครับ นี่เป็นกล้องใหญ่เขานะครับ นี่ครับ ว้าวเวทีใหญ่ครับ แล้วไอ้ตรงเวทีมีโดมครับไม่ต้องกลัวฝนครับ ถ้าเกิดฝนตกนักร้องไม่ต้องกลัวครับ นี่ครับนักดนตรีนะครับอยู่ข้างบนนะครับ ใหญ่ดีนะครับ ใหญ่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  โอ้ลำโพงขนาดใหญ่ครับ แน่นอนครับสุดยอด อ๋อคืนนี้เลนิสลานะครับเลนิสลามานะครับ เป็นนักร้องฝั่งสตริงนะไม่ใช่ลูกทุ่งนะ พรุ่งนี้น้องต้นข้าวกับปางทิพย์นะครับมานะครับ หุยนี่ทุกคนนี่คือหน้างาน สำหรับวันพรุ่งนี้เลยนะเนี่ย นะครับนี่ครับ หน้างานเลย นี่เครื่องเสียงเขาดีมากเลยอ๋ออยู่ใกล้บิ๊กซีด้วยอ๋ออยู่ใกล้บิ๊กซีเนาะ ลำโพง เนี่ยครับทุกคนหน้างาน สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เขาจะมีราวเหล็กกั้นนะครับ เนี่ยราวเหล็กกั้นนะครับ โอเค พรุ่งนี้ก็หามุมกันเอา ผมคงจะได้ไอ้ตรงริมๆนี่แหละนะครับ อันนี้คือหน้าเวทีนะ
กลาง
ครับ
ใจแสนซื่อ
นี่ครับทุกคน
ความรักเป็นเรื่องสำคัญ หลงรักเธอ
บรรยากาศกำลังดีนะครับ
พัน
ตรงกลางจะไม่มีโดมนะครับตรงกลางจะไม่มีโดม
ไม่มีวัน
นะครับผม
แปลง
นี่ผมอยู่ตรงกลางเลยนะ นี่ครับ ใหญ่นะทุกคนใหญ่ไหมครับใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะแคปรูปไปก่อน โอเค นี่ครับทุกคน ผมเปิดเลนใกล้ให้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แพนให้ดูนะครับ งานใหญ่ครับงานใหญ่อบจ.งานใหญ่จริง แต่ขอให้น้องอ่ะพลังเสียงกลับมานะครับขออย่างเดียวอ่ะขอให้น้องพลังเสียงกลับมา สำคัญมากเรื่องเสียง
การพารา สะสมเก็บความชื่นคม ระทงกลาบสู่ เหมือนกัน
อ่ะนี่คือบรรยากาศหน้างานสดๆล่วงหน้านะครับไม่ใช่คืนนี้นะครับ FC ที่มารับชมอย่าเข้าใจผิดว่า น้องต้นข้าวเล่นคืนนี้นะครับไม่ใช่ครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ คืนนี้น้องต้นข้าวพักผ่อนครับน้องไม่สบาย นะครับ จุดตรงนี้น่าจะเป็นห้องรับรองศิลปินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ
โหล test 1 2 3 4
ครับ ใช่มั้ง น่าจะใช่แหละ เนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องแอร์นะฮะ
Test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
เขาต้อง check sound กันหมดนะฮะเช็คนะครับนี่ยังไงทุกคนสวยไหมครับ ผมว่าอบจ.นี้เหมาะมากเลยนะถ้าจะจัดงานวันเกิดแต่เหมาะจริงๆมันใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากครับผม นี่ครับสาวๆเดินผ่านไปนะครับสาวๆเดินผ่านไปแล้วนะครับ นี่ครับเขาก็ทำงานกันอยู่เนาะนะครับแล้วก็ดูภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วเนาะนะครับ อันนี้ผมมาถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมติด ที่จะไปถ่ายถนนคนเดินอยู่นะครับสกายวอล์กนะจริงๆวันนี้เนี่ย นะครับก็เลยแวะมาดูหน้างานก่อนนะครับนี่คือ ภายในโดมนะครับที่คนดูนะครับ นี่นะครับทุกคน สุดยอดครับอบจ.กาญจนบุรีใหญ่มากแล้วก็วิวสวยนะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ กลับมาเจอกันในช่วงยามเย็นบรรยากาศดีดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่งานอบจแฟร์ครั้งที่
เย
แล้ว
้
2
พี่พิธีกร
นะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันอีกหนึ่งโซนในงานนะ
อยู่ไหนเนี่ย
ค่ะ
คะ นั่นคือโซน B
ใช
เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตบรรยากาศในงานนะคะ
่
ว่าตอนนี้ในมื้อเย็นแบบนี้นะคะว่ามีขนมมีอาหารอะไรนะคะ ที่จะมาเรียกน้ำย่อยบ้างนะคะ ช่วงนี้อยู่กับ MC หญิงหญิงจ้า
ค่ะแล้วก็ MC น้องกล้วยนะคะต้องมาต่อกันก่อนเนาะที่โซน
ค่ะ
B เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพาทุกท่านค่ะเดินชมกันแค่แบบนิดเดียวเองไม่กี่ร้าน เวลาเราหมดเราไปนาทีทองกัน แต่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
เราจะพาทุกท่านค่ะ ไปชมกับโซน B อย่างต่อเนื่องมาอุ้ย
ไปกันต่อเล
พี่หญิงอันนี้ร้านนี้นี่
ยนี่เลยขนมตา
ขนมตาลบ้านลุงเมธ
ล ค่ะ
ขนมตาลบ้านลุงเมธมา
แม่ขายยังไงจ๊ะแม่ขายยังไงจ๊ะ
กล่องละ 25
กล่องละ 25 บาท
อุ้ยทำไมอันนี้สวยอ่ะ
สวยนะคะ ให้คนสวยก็ต้องสวยๆ
ยอดแล้วนะครับทุกคน
ของหนูแม่บอกเป็นหัวใจ เธอจะขิงฉันเหรอ
นี่ค่ะ กล่องละ 25 บาทนะคะอ่ะเธอพูดไปก่อน
ลูกใหญ่มาก
งั้นเธอชิมไปก่อนอ่ะเธอชิมไป
ลูกใหญ่มากนี่เห็นไหมของหนูเป็นหัวใจไหมแม่ชิมก่อน พี่หญิงชิมก่อนค่ะ เห็นไหม เป็นแบบหัวใจนี้ก็คือทำแบบว่าในทุกกล่อง
หอมมาก
อ๋อ ทุกกล่องเราจะมีเป็นแบบว่ารูปดอกไม้อันนึงใช่ไหมคะ
จะบอกว่า ตาลแม่เข้มข้นมากจริง
ไปครับเดี๋ยวจะพาเดินทั่วๆนะครับ
อร่อยมาก
เพราะว่า
ไม่เข้มข้นได้ไงดูดิจาน
เดี๋ยวจะต้องไปถนนคนเดินนะครับวันนี้สำคัญมากวันเสาร์นะครับ
มีลูกตาลด้วย อุ้ยเราบอกกันอย่างนี้เลยเหรอ
วันนี้มาก่อนล่วงหน้า1วัน
สุดยอดมาก
นี่คือบรรยากาศนะครับ
อันนี้คือลูกตาลใช่ไหมคะ เอาจริงนะหนูไม่เคยเห็นแบบ ไม่เคยเห็นของจริงเลยนะเนี่ยเพิ่งเคยเห็น
แล้วคุณแม่เนี่ย ทำที่นี่เลยนะคุณแม่เขานึ่งที่นี่เลยนะคะ
โอ้ตลาดคนเยอะครับตรงเนี้ย
อันนี้คือกลิ่นลูกตาลอะ
อันนั้นกำลังนึ่งอยู่นะคะจะได้ทานแบบ
อันนี้เขาซื้ออะไรกันเนี่ย
หอมหอมไม่ค่อยได้กลิ่นไม่เคยแบบนี้เลยอ๋อจริงๆเวลาทำเขาเวลา
ร้อนๆอร่อยมาก
อ๋อ
ปอกกันอย่างนี้เลยป่ะคะ
เนี่ยค่ะกล่องหนึ่งแบบนี้จ้ะ25
อ๋อจริงเหรอ
บาทแล้วจ้ะแม่จ๋า
อ๋อขนม
25 บาทมาซื้อเถอะนะคะการทำขนมตาลเนี่ยกว่าจะทำเสร็จทุกขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะแต่ว่าที่ร้านเนี่ยเรามาทานที่ร้านของแม่ได้เลยนะคะอร่อยด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย
อ๋อ อันนี้ร้านอะไร อ๋อข้าวผัดปูนะข้าวผัดปู คนเขาต่อแถวเยอะนะข้าวผัดปูเนี่ยน่าจะอร่อย นี่ครับ คนเขาต่อแถวกันแสดงว่าร้านนี้อร่อยนะเนี่ย
นะอยู่โซนบีค่ะแวะมาเลยนะคะกับร้านขนมตาลบ้านลุงเนตรจ้า
นี่ครับ ต่อแถวกันเยอะเลย
ขอบคุณมากค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศล่วงหน้า1วันนะทุกคนนะ น้องต้นข้าวมาร้องวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมมา
ส่วนด้านนี้นะคะกับกาแฟโคราช
ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ
สวัสดีจ้า ด้านนี้นะคะก็จะมี
ไปพาชมไปเรื่อยๆครับ
น้ำขนมมะพร้าวแก้วละ45 บาท
มันจะมีทั้งหมด3เต็นท์นะครับ มันจะมี3ช่วง3เต็นท์ใหญ่นะครับทุกคน
กาแฟผสมน้ำเลมอนน้ำเลมอนอันนี้
เยอะเลยนะครับผม ตอนนี้คือคนทยอยเดินมาเที่ยวกันนะครับ
อุ้ยอร่อย นี่อร่อยเลย
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ถนนคนเดินสกายวอล์กนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจไปที่นั่น นะครับ แต่ว่าหน้างานก็สำคัญเหมือนกันพาให้มาดูก่อนแวบหนึ่ง
ดูดีอ่ะ
คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ ไลฟ์นี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ
จริงๆแล้วก็คือเป็น
มาให้ดูบรรยากาศแบบ นิดหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดให้เต็มที่นะฮะ
อนุญาตวางก่อน เรามีเป็นซองแบบนี้เลยทีนี้ถ้าเกิดว่า
พี่จุ๊บหรือเปล่าวะ
สนใจสามารถ
เหมือนพี่จุ๊บนะ พี่จุ๊บมาหรือเปล่า
อยากจะคั่วเองเนี่ยได้ไหมคะ อ๋อ
สวัสดีครับ พี่จุ๊บมาไหม เอาไม่มาเหรอ พรุ่งนี้มาไหม โอเค โอเค เคยไปเจอพี่จุ๊บที่ทองผาภูมิ อันนี้มาออกบูธที่นี่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ จะเจอพี่จุ๊บเปล่า เขาติดถ่ายละครหรือเปล่าครับ อ๋อ ครับผมโอเคโอเคขอบคุณครับผม ครับผมพรุ่งนี้นะครับนี่พี่จุ๊บอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวรอพี่จุ๊บมาพรุ่งนี้ถ้าเจอนะถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร นะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ พี่จุ๊บก็เป็น ดาราช่อง7นะทุกคนนะผมไปเจอพี่แกไอ้ทองผาภูมิครั้งหนึ่ง นะครับพี่แกนิสัยดีมากครับเป็นกันเองมากเลย นะครับพี่แกสุดยอดมากครับ
ไส้ถั่วไข่เค็มนะคะทุกท่าน อันนี้เป็นถั่วไข่เค็ม จริงๆเรามี ไส้ถั่วธรรมดาหรือว่าไส้งาดำก็มีสีมันออกตามสีอะเนาะ
โอ้
อันนี้ก็เป็น
โหลานนงลานนวดนะครับ
ยังไงบ้างคะพี่หญิงคะ
มีหลายๆอย่างนะทุกคนนะผลไม้ก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะนะครับ
จะบอกว่า
ว่า
ไม่หวานมากมีความ
ต้องขออภัยนะครับว่างานอบจเนี่ยผมถ่ายได้ไม่นานนะเพราะว่าจะต้องไปนานที่ถนนคนเดิน
ด้วย
นะครับย้อนรอยน้องต้นข้าว EP 2นะครับ
กล่องละ10 บาท
กล่องละ10 บาทนะคะ
นี่ทุเรียนทองผาภูมินะฮะ
กล่องละ10 บาทแล้วก็จะมีกล่องใหญ่กล่องใหญ่30 บาท
หมอนทองนะฮะ
อร่อยด้วย10 บาท
โอ้หอมมากเลย
มาชิมแล้วก็มาซื้อคุณแม่ได้เลยนะคะการันตีความอร่อยที่อร่อยจริงๆ
หอมหอม อย่างหอมเลย <laughs> เออ
ไม่มีอะไรเลยแม่ ขอบคุณนะคะขนมเปี๊ยะคงแก้ว
โอ้อินทผลัมนะฮะ
ข้าวยำไก่แซ่บ
อินทผลัม
สวัสดี
อันนี้อะไรโล80นะครับ
แซนด์วิชทอด
อันนี้โล
สดใหม่อร่อย
50
เชิญได้เลยมีทูน่ามีสาหร่ายมี
มันออกหวานหรือฝาดหรือยังไงครับพันนี้
สดจากไปเลย
หวานไม่มีฝาดใช่ไหม
มากเลยราคาชิ้นใหญ่ๆ
ไออันนี้เป็นถุงไหมครับ
20 บาท
20 บาท
ถุงละ50 บาทไหม
ค่ะแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยร้านนี้
โอเคเดี๋ยวผมเอาถุงหนึ่ง
ข้าวยำไก่แซ่บด้วยใช่ไหมคะ
นะครับเอาถุงหนึ่งนะครับโอเค
พี่ดูไก่เขาก่อน
ด้านนี้มีข้าวยำ
คือผสมกับน้ำผึ้งเลย
ไป
แล้วก็ใส่โซดา
ก็ เที่ยวงานด้วยซื้อของกินไปด้วยอยากกินอะไรก็ซื้อแต่ก็ต้องดูเงินก่อนนะครับ
ใส่ไปในน้ำผึ้งเลยแล้วก็ทิ้งเอาไว้ใช่ไหมแบบนั้นไหมคะ
ผลไม้เยอะเลย
เนี่ยถ้าใคร
ฝรั่งก็มี
อยากจะมาลองความสดชื่น
นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อที่ถนนคนเดินกันต่อเนาะทุกคนเนาะ
เลมอน
โอ้อันนี้ส้มโอนะส้มโอ
หวานก็คือได้จากเลมอนนั่นแหละ
อันนี้จะเป็นเล็บมือนางเนาะนะครับ
ไม่ใส่วัตถุผสม
ผลไม้เยอะครับทุกคน ชอบนะชอบกินผลไม้นะครับ
ขายเท่าไหร่คุณแม่จ๋า150 ใครอยากนะคะ
โอ้ตอนนี้เป็นสินค้านะครับน่าจะเป็นสินค้ามือสองนะเพราะป้าบอกว่าเป็นสินค้ามือสองนะครับ
ทานเลย
อืม
ทราบไหมคะรสชาติเป็นไง
อืมครับ อ๋อสินค้ามือสองฮะ นี่ครับ สวยดีนะบรรยากาศช่วงเย็นบรรยากาศดีมากนะทุกคน นะครับ นี่ครับทั้งเสื้อทั้งอะไรของใช้อะไรมีหมดอ่ะ นี่ครับเป็นตลาดนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ถนนคนเดินกันนะครับเพราะว่าตั้งใจไปที่นั่นอยู่แล้วนะครับ
นี่เลย
แต่ว่าก็อยากพา FC มาแวบดูหน้างานอบจ.สักนิดนึง
อร่อยมากขออนุญาตบอกก่อนน้ำพริกค่ะเรามี2ไซส์มีกระปุกละ35
นะครับ
บาท3กระปุก 100 ใช่ไหม
สวยๆแล้วตรงนี้นะครับบรรยากาศกำลังดี
แล้วก็กระปุกละ50 บาทมี2 ไซส์ทีนี้มาดูน้ำพริกใกล้ๆเพราะว่า
นี่ ดีมากเลย นะครับเห็นไหม
อร่อยมากเมื่อวานมายืนกินกันสองคน
ตลาดกำลังดีเลยนะครับ
อร่อย
ผมว่าตลาดคนเดินสกายวอล์กก็สวยกว่านี้ครับ
หน่อไม้ก็อร่อยมาก
อุ้ยลมดีมากเลยอะ
น้ำพริกเผากุ้ง
เย็นสบายนะครับทุกคน โอ้
นี่ อันนี้น้ำพริกไข่เค็มน้ำพริกไข่เค็ม
ไอ้ตรงนู้นเป็นสนามกีฬาเหรอทุกคน
อันนี้น้ำพริกไข่เค็มนะคะทุกคน
นะครับ เนี่ยตลาดนัดสินค้ามือสองนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ
อร่อยมาก แล้วหน่อไม้ของแม่เนี่ยต้มจนแบบ ไม่มีความขมอ่ะ อร่อยนะคะ แล้วก็ต้มใส่ใบยะนาง
อ๋อสินค้านะครับ
ทานกับข้าวสวย ต้มในวันที่เรารู้สึกว่า
อ่อนล้า
นะครับภาพบรรยากาศนะครับหน้างานล่วงหน้านะ ไปครับสถานีต่อไปถนนคนเดินสกายวอล์คครับผม เราก็ได้มาเที่ยวในตัวด้วยเนาะ โอเคนี่คือภาพบรรยากาศนะครับทุกคน นะครับยอดเลย รถก็เข้ามาผมจอดรถไว้ตรงนู้นนะครับรถมอเตอร์ไซค์จอดมันจะมีที่จอดให้นะครับไม่ได้เสียตังค์นะครับ อ๋อน้องข้างหน้าเขาเรียกสนามกีฬาปะ
อันนี้เป็นสนามกีบบัวครับสนามกีฬา
อ๋อกีบบัว
ครับผม
อ๋อชื่อว่ากีบบัวเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคสนามกีบบัวนะทุกคนนะครับสนามกีฬานะ เอ๊ะสนามนี้หรือเปล่าที่เขาจะแข่งอะไรนะ ของกาญจนบุรีใช่ไหมทุกคนถูกไหมสนามนี้เนาะ สนามกีบบัวนี่แหละ ไปนะครับนี่ผมจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นี่นะครับ เนี่ย สนามกีบบัวอยู่นี่นะครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับสนามกีบบัวนะฮะ สุดยอดแล้ว นะฮะ โอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ